สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พบกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel พาพี่พน้องมากินข้าวลงกันคือเก่าคือเดิมเมนูมีอย่างน้อแม่บ้านมื้อนี้
จ้ะกะเพราไก่ใส่กุ้งไข่ดาวจ้ะ แกงส้มมะรุมค่ะ แตงโมจ้ะ กล้วย น้ำอ้อย
ป่วยเนาะมวยเนาะพี่น้องเนาะ
จานเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้
กับอาหารจานเดียว ก่อนอื่นขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี พี่น้องปองไปเฮาทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามา เยี่ยมยามถามข่าวช่องระบบเสียง PA ก็ขอฝากเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องระบบเสียง PA นำเลยครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งโฆษณาให้นำเลยครับพี่น้อง มาพี่น้องเบาไหลอาหาร มื้อนี้กินข้าวนำกันครับผมแซ่บๆกันอาหารจานด่วนจานเดียว ครับผม ผัดกะเพราไก่กุ้งไข่ดาวพี่น้อง แซ่บบ่มากินกัน คำเด็ก
ใส่ตะไคร้จังได๋ดอกพี่น้องใส่กุ้งนำ
คำเด็กแห่งมัน อืม เยอะ อืม ลองข้อหรือน้ำต้ม แกงส้ม มะรุม อืมเข้ากันพี่น้อง มันเปรี้ยวหวานๆเนาะ อืม อืม อืม
ไก่นุ่มๆ
ยอด อืม ทั้งที่มาเลย
อืม
คนพวงขี้ห้อนเนาะ เจอหน้าห้อนเนี่ย กับเขาวนอน ของเผ็ดๆแม่นเลยพี่น้อง อืม เด็ด
ช่วงนี้ออเดอร์เข้าหลายพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดกับข้าวหลายๆอย่าง
มันจะรู้เลยพี่น้อง กับข้าวอย่างเดียวกับกดระวังแซ่บเนาะพี่น้อง ว่ามันแซ่บกินอิ่ม สบายท้อง ดูได้พี่น้อง นะครับ
อืม
แกงมะรุมแกงถุงครับ จัดวันเด็ดพี่น้อง อืม
เม็ดมันแซ่บเนาะ
อืม ปุ๊บเลย อืม ครับ จวดบ่ จวดบ่จวดแล้วพี่น้องเนื้อสะ ย่ำไหลจ่องที่ใหญ่คือเขาล็อกหน่อย เพราะมีหลายๆน้ำ Youtube เนาะ ก็เลยติดแอร์เฮ็ดห้องสตูดิโอเนี่ยพี่น้อง ม่วน ฝากพี่ผักลองละเป็นกำลังใจน้องเนาะ ก็เลยมานั่งกินข้าวนำกันในห้องเอแน่พี่น้อง ต้องมาห่อนเนาะ
เมษาผมมีหม่องอยู่อะ
อือหือ ฝากพี่ฝากน้องทุกคนเนาะเบิ่งแย่งกันเลยพี่น้องนะ อืม เจ้าของแข็งห้อง
เขียน
อืม
บอกเองว่าออกเบิดแต่มันบ่เบิด อืม
ลึกพี่น้อง ดูเลยพี่น้องบ่หมดดอก กล้ามไง ต่อหลุดหมังมาครับ หมังโม่พี่น้อง หวานหวาน แบบนี้กินอะไรกูมือพี่น้อง หมังโม่
มันหวานเย็นๆค่ะ
อืม เป็นผลไม้ล้างปากเลย อืม ป่วยจน จำคัดกับพี่น้องเนาะ เบื่อข้างหลัง ความหวานนี่บ่โม้หวานเลยครับ หวานแห้งครับ แกะตากแดดครับ คือแบบนี้ อืม สุดยอดเลยเนาะ ครับก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อืมอืม
เห็นแต่เจ้าซื้อไปเลี้ยงงัวกล้วย
แม่น
ไปให้งัวกิน
อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ แซ่บๆเหมือนกันคือเก่า มื้อนี้ ก็บ่หมดหรอกพี่น้องหลายแฮง เฒ่าสองเฒ่ากินผู้ละมุมพอดีตรงกลางเหลือคือเก่าพี่น้อง ครับผมอีพีนี้ก็แซ่บๆร่วมกันเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องปองไปเฮาทุกผู้ทุกคนที่เข้ามา เยี่ยมยามทำข่าวเนาะติดตามชมช่องระบบเสียงพีเอขอขอบคุณในโอกาสนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะลิงก์แจ้งเตือนให้ช่องระบบเสียงพีเอนำเด้อครับพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณา ให้ช่องระบบเสียงพีเอนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ อี พี นี้แซ่บๆเหมือนกันครับผมปิดคลิปไว้ทำนี้เนาะพี่น้องเนาะพบกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า